สวัสดีครับ ป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ร้านเบิ้ลมอไซค์ทุกท่านมาชมคลิปรอบคันของ Suzuki GSX นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ สีแดงดำ รุ่นปีผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับ รถตัวจริงก็สภาพเดิมๆทั้งคันนะครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า โลแท้ๆเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ทางร้านขอนำเสนอในราคาเร้าใจไปเลยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกเราแม้แต่บาทเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะออกรถเอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้เลยนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำ ส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ คันนี้นะครับกุญแจสองดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ทางร้านเราเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดแล้วนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับ ถ้ามองหารถสวยๆ ไมล์น้อยๆ สภาพแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ